โตเกียวมิวสิกปังทุกคนค่ะพี่น้อง ล่าสุดนะคะ FC แฟนคลับ มอบของขวัญชิ้นใหญ่ให้กับน้องซีแกรมค่ะพี่น้อง บอกเลยว่าใครอยู่โตเกียวมิวสิกเนี่ยบ่มีผิดหวังค่ะ เลือกไม่ผิดชีวิตไม่เปลี่ยนค่ะพี่น้อง เออ ก็คือน้องซีแกรมเนาะพี่น้องเนาะ เมื่อคืนนี้เพิ่นได้โพสต์ขอบคุณแม่แม่ FC แฟนคลับ ที่ซื้อเสื้อผ้าซื้ออ่าของแบรนด์เนมบ่ว่าสิเป็นลิปสติกของ Hermes เสื้อผ้า Uniqlo แล้วก็โทรศัพท์ ไอโฟนสิบห้าโปรmax มาให้เป็นมาลัยของขวัญค่ะพี่น้องเอ่อบาดนี้งามนี่ครับ อิ่มใจทั้งผู้ให้ผู้รับนะคะ โดยน้องซีแกรมนะคะ ก็ได้ออกมาโพสต์ขอบคุณแม่ FC ที่ซื้อของมีค่ามาเป็นมาลัยให้กับน้องซีแกรมโดยความชอบความปังส่วนบุคคลส่วนโตเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นก็มักน้องฮักน้อง เพิ่นก็เอาของขวัญมาลัยมามอบให้น้องนั่นแหละค่ะ โดยน้องซีแกรมโตเกียวมิวสิกน้องได้โพสต์ว่า แกมขอบคุณพี่ชมพู่นะครับสำหรับ ไอโฟนสิบห้า Pro Max เสื้อผ้า Uniqlo ลิปมัน Hermes พี่ชมพู่น่ารักดีใจมากๆนะครับอืม บอกเลยว่าซีแกรมปังมากลูก เลิศเลิศเวอร์ <laughs> น้องซีแกรมนะคะ เป็นเด็กน้อยคนหนึ่งที่น่ารักนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเสียงร้องการแสดงบนเวทีเนี่ยน้องเอาอยู่ตลอดและน้องมงมีวุฒิภาวะเนาะพี่น้องเนาะล่าสุดมื้อนี้กะซีแกรมไปโรงเรียนเป็นที่เรียบร้อยนะคะ เปิดเทอมวันแรกก็เป็นกำลังใจให้ซีแกรมนะคะ เรียนสนุกสนานเนาะพี่น้องเนาะโดยซีแกรมนะคะ เพิ่นได้โพสต์ขอบคุณแม่ชมพู่เนาะพี่ชมพู่นั่นแหละที่นำของขวัญมาให้กับซีแกรมนะคะงานนี้ FC แฟนคลับ ก็เข้ามาแสดงความยินดีกับซีแกรมเยอะมาก โดยบอกว่าค่ายนี้ ฟังถึงแดนเซอร์ เออค่ายนี้ปังถึงแดนเซอร์ แมนปังค่ะ ดูกระเป๋าที่ผู้ใหญ่ใจดีถือแฟนคลับรวยมากรวยคัก สุขทั้งผู้ให้และผู้รับเจริญรุ่งเรืองนะคะ แฟนคลับเพิ่นใจดีขอให้รวยๆยิ่งๆขึ้นไปนะคะ มี FC แฟนคลับเขามาแสดงความคิดเห็น และก็ทุกคนก็ต่างยินดีกับน้องซีแกมเนาะพี่น้องเนาะก็คือซีแกมเนี่ยเป็นคนที่เอ่อพวกเขาเห็นพัฒนาการน้องมาตั้งแต่เริ่ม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 แรกที่เขามาเลยนะคะ น้องเป็นคนที่ตั้งใจฝึกฝนตัวเองเนี่ยอยู่ตลอดเวลา ตั้งใจทำงาน ตั้งใจฝึก ตั้งใจร้องอยู่ตลอดเวลาทำให้น้องเนี่ยมีผลงานโดดเด่นบนเวที และบ่ว่าจะเป็นเพลงน้องใน YouTube กะยอดวิวกะไหลเลื่อนไปเรื่อยๆเนาะพี่น้องเนาะทำให้ทุกคนน่ะต่างรักและก็เอ็นดูในความเป็นซีแกรมโตเกียวมิวสิกก็เลยนำมาลัยเล็กๆน้อยๆเนี่ย มามอบให้กับน้องซีแกรม บอกเลยว่าค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกเนี่ย ตอนนี้เนี่ยเขาขั้นปังมาก ไม่ว่าจะหยิบจับทำอะไรเนี่ยบอสบิ๊กหยิบจับอีหยังก็คือเป็นเงินเป็นทองเบิดพี่น้อง ตอนนี้นะคะรถแห่ได้แล้วล้อหนึ่งบอสบิ๊กบอกตอนนี้รถแห่ได้แล้วหนึ่งล้อนะคะ เหลืออีกสามล้อกำลังหานายทุนอยู่พี่น้อง ก็คือเพิ่นก็สิมีโปรแกรมเฮ็ดรถแห่นำนั่นล่ะกะศิลปินในค่ายก็บ่มีไผไปไกลดอกน้องซีแกรมน้องคอปเตอร์ครูชินจัง อายก้องแล้วก็หลายๆคนนะคะ ก็จะเข้ามาอยู่ในขบวนการรถแห่นี่เหมือนกันเนาะเพราะว่าแต่ละคนเนี่ยก็คือเป็นเป็นรุ่นบุกเบิกของเอ่อค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกเลยก็ว่าได้ ตอนนี้นะค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกก็คือปังมาก คอนเสิร์ตที่ผ่านมานะคะ เจ้าของแบรนด์ดานิกก็ได้ออกมาขอบคุณทำยอดขายทะลุ สาม ล้าน ทำยอดขายทะลุ สาม ล้าน บิ๊กเป็นคนที่ทำอะไรแล้วทำจริงเฮ็ดจริงล้อมันก็เลยออกมาทำให้คนที่อยู่รอบข้างบิ๊กเนี่ยพลอยได้สิ่งดีๆไปกับบิ๊กด้วยเนาะพี่น้องเนาะอย่างเช่นน้องซีแกรมที่บิ๊กเอามาปลุกปั้นเนาะเอามาเซ็นสัญญาอยู่กับค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกน้องก็ได้รับสิ่งดีๆไปกับบิ๊กเพราะน้องกตัญญูเออซีแกรมเนี่ยเป็นเป็นเป็นคนที่แสดงให้เห็นถึงความกตัญญูแล้วก็ อยู่กับบอสบิ๊กมาตั้งแต่เริ่มต้นเนาะ มันก็เลยเฮ็ดให้ fc แฟนคลับเนี่ยมองเห็นความน่ารักของน้อง ก็เลยนำสิ่งของเล็กๆน้อยๆอ่า เล็กๆน้อยๆของแฟนคลับ แต่มันยิ่งใหญ่สำหรับน้องแล้วก็หลายๆคนเนาะพี่น้องเนาะ ไอโฟน สิบห้า โปรmax เครื่องหนึ่งนี่ออกมอเตอร์ไซค์ได้เป็นคันนะพี่น้องเนาะ เครื่องหนึ่งก็ครึ่งแสนแล้วพี่น้องเกือบแสนแล้วนะ สิบห้า โปรmax นะพี่น้อง อ่า เสื้อผ้า Uniqlo อีก แล้วก็ที่สำคัญ Hermès นะพี่น้องเนาะ มันทุกคนก็รู้ว่ามันเป็นอ่าแบรนด์เนมเนาะ แล้วเพิ่นนี่ก็บอกเลยว่าไม่มีก๊อปแน่นอนนั่นแหละก็ยินดีกับน้องซีแกรมนำนะคะ ยิ่งนับวันเนี่ยน้องยิ่งมีแต่คนรัก ยิ่งนับวันน้องยิ่งพัฒนาตัวเองให้เก่งขึ้นทำให้หลาย ๆ คนเนี่ยอยากอยู่ใกล้อยากสัมผัสน้องอยากช่วยเหลือน้องเนาะพี่น้องเนาะอยากมอบสิ่งดีๆให้กับน้อง นี่แหละเขาบอกแล้วว่าความปังในค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกซึ่งบอสบิ๊กนะคะก็คือบ่ถิ่มไผเนาะพี่น้องเนาะคอปเตอร์อ่ะคอปเตอร์บอกว่าน้องเนี่ย สมาธิสั้นบิ๊กก็ส่งเขารักษา ล่าสุดก็คือส่งคอปเตอร์เนี่ยเข้าเรียนตามระบบแล้วก็คืออยากให้คอปเตอร์เนี่ยได้ได้มีความรู้อ่าบิ๊กก็ส่งน้องเขาเขาเรียนเนาะพี่น้องเนาะอืมก็คือให้น้องได้ไปฝึกพัฒนาสมองจากน้องที่สมาธิสั้นก็จะก็จะดีขึ้นจังซี่นะพี่น้อง อืมนี่แหละก็คือ นักร้องแต่ละคนเนี่ย น่ารักทุกคนนะเบิ่งในทั้งกินทั้งซ้อมเนี่ยพี่น้องเบิ่งน้องซีแกรม
นะคะอยู่ไหนผีอยู่ที่นั่นนะคะคือเรื่องละครที่เราแสดง
อืมเห็นบ่
ตอนนี้ก็จะเป็นโอ้ยไม่เอา เอา
เอามามา
นี่พี่
ก็คือน้องซีน้องซีแกมเนี่ยน้องก็ จะมาเป็นคนที่แบบน่ารักบ่ว่าทุกคนในค่ายนะอ่าน้องเนี่ยจะสนับสนุนพี่ๆทุกคน เห็นพี่ๆทุกคนได้มาอะไรเนี่ยซีแกมจะดีใจกับทุกคนมากซีแกมเป็นคนที่แสดงออกได้น่ารักมากพี่น้องไม่มีแววตาหรือคำพูดที่อิจฉาใครในวง เวลาเห็นพี่ๆในวงได้มาไล่หลายๆอย่างคอปเตอร์ได้หลายหรือพี่ๆคนอื่นได้เยอะซีแกมจะดีใจกับทุกคนซีแกมซีดีใจกับทุกคนดีใจแบบจริงใจดีใจที่ทุกคนได้สิ่งดีเมื่อมื้อนี้ซีแกมก็เลยต้องได้สิ่งดีๆบ้างเพราะซีแกมเนี่ย รักทุกคนอย่างจริงใจแล้วก็เป็นเด็กน่ารักแสดงออกแบบบ่เสแสร้งเนาะพี่น้องเนาะแต่มันมีอยู่มื้อนึงเนาะที่น้องเนี่ยบ่สำบายน้องเสียงหายเสียงบ่มีเนาะน้องก็ออกมาขอโทษ fc แฟนคลับซึ่งมันบ่แม่นความผิดของน้องดอกพี่น้องก็คือการที่เฮาป่วยเนี่ยเฮาบ่สามารถคาดการณ์ได้ว่ามื้อนี้เฮาสิป่วยมื้ออื่นเฮาสิป่วยหรือว่ามื้อใดเฮาสิป่วย ความเจ็บป่วยเนี่ยมันบ่เลือกมื้อเลือกวันแล้วมันก็บ่เลือกคนเนาะน้องป่วยแต่น้องก็ยังอยากทำงานน้องมีสปิริตในการที่จะทำงานเพื่อบ่อยากเอาเปรียบพี่ๆในวงเนาะแต่พอร้องแล้วมันก็มันก็เสียงบ่ออกน้องก็ออกมาขอโทษซึ่งทุกคนน่ะไม่มีใครโกรธซีแกมเลยทุกคนมีแต่ให้กำลังใจซีแกมและเข้าใจว่ามันเป็นเรื่องธรรมชาติที่เฮาน่ะจะมีเจ็บไข้ได้ป่วยกันบ้างมันบ่มีไผสบายดีอยู่ตลอดเวลาหรอกพี่น้องทุกคนก็ให้กำลังใจซีแกมมื้อนี้แม่ๆ fc ก็เลยเอาของขวัญน่ะมาเซอร์ไพรส์มาเป็นกำลังใจให้น้องซีแกมก็บอกเลยว่าปังไม่หยุดฉุดไม่อยู่อีกแล้วซีแกมโตเกียวมิวสิกปังทั้งค่ายไปยังปังไปฮอดแดนเซอร์พุ่นล่ะพี่น้องเนาะก็เป็นกำลังใจให้น้องซีแกมนะคะขอให้น้องเนี่ยน่ารักแบบนี้ตลอดไปแล้วก็ให้น้องเนี่ยปังๆแบบนี้ตลอดไปให้มี fc แฟนคลับติดตามน้องหลายๆเพราะน้องก็ถือว่าเป็นเด็กที่น่ารักคนหนึ่ง ไม่ว่าจะร้องเพลงอะไรก็ร้องเพราะฝึกขยันฝึกซ้อมตลอดเวลาแล้วก็ช่วยแก้สถานการณ์ พี่ๆศิลปินถึงเวทีได้อย่างคอปเตอร์อย่างเงี้ยซีแกมก็พร้อมยื่นมือเข้าไปช่วยตลอดสมแล้วกับรางวัลที่ซีแกมที่ได้รับในมื้อนี้ค่ะมื้อนี้ก็ขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ